สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันแรกของปี 2555 ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นกันใหม่ในปีใหม่นะคะ เราจะกลับไปทบทวนกันค่ะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้าง ที่เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงกันโดยเสียงของประชาชนค่ะ การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ประชาชนได้ออกมาร่วมกันแสดงเสียงในการเรียกร้อง การเปลี่ยนความหมายของการเลือกตั้ง จากที่เคยเป็นเพียงเวทีของนักการเมืองในการหาเสียงเรียกคะแนนให้กับตัวเอง กลายเป็นเวทีของประชาชนที่กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาสำคัญของบ้านเมืองค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังตั้งคำถามครั้งสำคัญกับนโยบายประชานิยม ที่เห็นว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาสังคมได้จริงค่ะ ประชาชนหลายกลุ่มนั้นได้ร่วมกันผลักดันนโยบายเชิงโครงสร้างค่ะ โดยมีความคาดหวังว่านโยบายการบริหารประเทศที่ดี จะมีส่วนสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างบรรยากาศใหม่นะคะ ที่หลุดออกจากบรรยากาศของความขัดแย้งและความรุนแรง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้นะคะ การเลือกตั้งในปี 2554 จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
การให้ราษฎรอยู่ดีกินดี คือหลักการของคณะราษฎรที่ทำการอภิวัตน์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 หลังจากนั้นประเทศไทยก็เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย หลังจากนั้นอีก 65 ปี เส้นทางประชาธิปไตยของไทยได้ผ่านวิกฤตทางการเมืองตามมาอีกหลายครั้ง จนกระทั่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้ประกาศใช้ในปี 2540 ประชาชนเริ่มมีความหวังต่อการเลือกตั้งมากขึ้น เมื่อมีการตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นหน่วยงานควบคุมการเลือกตั้ง และใช้ระบบการเลือกตั้งใหม่ คือแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ในปี 2544 เกิดปรากฏการณ์ใหม่ของการเลือกตั้ง
การจังหวัดป้องกันในภาคใต้ก็มี
ประชาชนเลือกด้วยการพิจารณาจากนโยบายของพรรคเป็นสำคัญ
แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐาน
เห็นได้จากนโยบายประชานิยมของพรรคไทยรักไทยในสมัยนั้น
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะที่บ้าน
ส่งผลให้ได้ที่นั่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสทั้งหมด 248 คน จากทั้งหมด 500 คน
ผมเข้าใจว่า ประเทศที่มีความมั่น
5 ปีถัดมาพรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งทำให้พรรคที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในขณะนั้นได้กลับเข้าสภาอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชนวนความขัดแย้งที่ขยายวงกว้างออกนอกสภา เกิดการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเรียกร้องให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งเดือนกันยายนในปีเดียวกันการรัฐประหารก็เกิดขึ้นอีกครั้ง กลุ่มคู่ขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ในปี 2550 หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายผลัดเปลี่ยนกันรวมตัวเพื่อแสดงเจตนารมณ์ทางการเมือง
ของแกนนำกลุ่มนปชในวันนี้นะครับแม้จะไม่มีท่าทีของกลุ่มนปช
นำไปสู่เหตุสลายการชุมนุมทั้งหมด 3 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 93 คนบาดเจ็บกว่า 2,000 คนและสูญหายอีกจำนวนมาก ประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศแล้ว 59 ชุดมีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 18 ฉบับนักการเมืองและทหารผลัดเปลี่ยนกันครองอำนาจมีการปฏิวัติ 12 ครั้งและมีการก่อกบฏ 13 ครั้ง ไม่ว่าจะยืนอยู่ฝ่ายใดประชาชนได้พยายามใช้สิทธิประชาธิปไตยทางตรง แม้จะมีพื้นที่เพียงแค่บนท้องถนน การใช้สิทธิของประชาชนเพื่อต่อสู้กับทุกปัญหาล้วนผ่านความบอบช้ำกันอย่างทั่วหน้า
เรามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องมาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนถูกไหมครับ
พลังทางสังคมในช่วงเวลาที่ผ่านมา กดดันให้รัฐต้องแก้ปัญหาของชาวบ้าน
ประสิทธิภาพต่อไปภายใต้กระบวนการของประชาธิปไตย ผมจึงประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และด้วยความหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ใช้โอกาสที่สำคัญนี้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า และแก้ไขปัญหาต่างๆที่ยังคงค้างอยู่
ท่ามกลางปัญหาและความขัดแย้งในสังคม การเลือกตั้งคือสิทธิทางประชาธิปไตยที่คืนอำนาจกลับมาให้ประชาชนอีกครั้ง การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่มีความหมายแค่การเลือกผู้แทนเข้าสภา แต่นี่คือการกำหนดอนาคตของประเทศโดยเสียงของประชาชน เพราะทุกคนต่างผ่านความบอบช้ำที่รุนแรงมาด้วยกัน
ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งราว1 เดือนนะคะ รายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยและ ThaiPBS ได้ตระเวนสัญจรไปในภาคต่างๆค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ เราได้พบปัญหาสำคัญประเด็นสำคัญในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ก็มีบางประเด็นที่เป็นประเด็นร่วมของทุกภาคนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการกระจายอำนาจในภาคอีสาน จังหวัดจัดการตนเองของทางภาคเหนือ และเขตปกครองพิเศษใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เราจะย้อนกลับไปดูนะคะว่าจากข้อเรียกร้องและข้อเสนอเชิงนโยบายเหล่านั้นของประชาชน พรรคการเมืองได้มีท่าทีตอบรับอย่างไรบ้างค่ะ
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยถูกเอาเปรียบถูกทอดทิ้งจากนโยบายของรัฐ จากการที่การพัฒนาส่งเสริมของภาครัฐเนี่ยนะไม่มีทิศทางที่ชัดเจนทำให้ภาคเกษตรเนี่ยล้มเหลวนะทำให้ภาคเกษตรเป็นหนี้สะสมมา
เป็นไปได้ยังไงว่าภาคการเกษตรให้สินเชื่อเพียงแค่150,000 กว่าล้าน จะต้องไปเพิ่มสัดส่วนสินเชื่อภาคการเกษตร เพื่อให้ภาคการเกษตรเขาอยู่ได้ด้วยความมั่นคงมั่งคั่งนะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดคือนโยบายของพรรคชาวนาเพื่อแผ่นดินครับ
จะแจกบัตรแบบนี้ครับ เอาบัตรแบบนี้ไปเลย แล้วก็ไปเอาของมานะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะได้เป็นไทยตัวเองสักทีหนึ่ง
มันต้องเอาจริงเอาจังไม่ใช่แค่พูดหาเสียง
ค่ะ
บอกพี่น้องเกษตรกรวันนี้เนี่ยถูกยึดที่ดินแล้ว
อันนี้จะแก้ปัญหาทั้งระบบได้อย่างแท้จริงนะครับ เราจะให้ชาวนาทุกคนเนี่ยนะครับมีบัตรนี้เพื่อไปซื้อปัจจัยการผลิตก่อน โดยที่รัฐจ่ายให้ 0% นะฮะไม่คิดดอกเบี้ยเลยนะฮะ เมื่อไหร่ประชาชน ชาวนาเก็บเกี่ยวได้ ค่อยเอาสินค้ามาหักกบลบหนี้กัน โดยที่เราจำนำที่ 15,000 บาทสำหรับข้าวเปลือกธรรมดานะครับหอมมะลิ 20,000 บาท เพราะเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะจัดการบริหารให้ข้าวราคาขึ้นได้
ผมถามว่า พรรคของท่าน มีนโยบายในการควบคุมสารเคมีอันตรายอย่างไร และขณะเดียวกัน พรรคของท่านมีแนวทางในการส่งเสริมหรือขยาย การทำเกษตรอินทรีย์เกษตรยั่งยืนอย่างไรครับ
ค่ะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยเราให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้สามารถเลือกวิธีการดำเนินชีวิตของเขาเองอยู่แล้วนะครับ และสิ่งที่ผมส่งเสริมก็คือเรื่องของ เกษตรพอเพียงนะฮะสารเคมีเราก็ตั้งใจจะคุมแต่ว่าจะคุม จะถึงระดับที่มันไม่ให้กระทบต่อสิ่งที่มีความจำเป็นต้องใช้ครับ
สิ่งที่ประเทศไทยควรจะทำทันทีคือ สารเคมีที่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศผู้ผลิตไม่ใช้ ประเทศไทยก็ควรเลิกใช้ในทันที ด่านสำคัญของการใช้สารเคมีคือการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย อันนี้ได้ผลมากกับการควบคุมบุหรี่ควรนำมาใช้กับสารเคมีการเกษตร และประเทศไทยไม่เก็บภาษีนำเข้าสารเคมีการเกษตร ตั้งแต่ปี 2534 เป็นต้นมา อันนี้ยารักษาโรคยังเก็บภาษีแต่ว่าสารเคมีการเกษตรไม่เก็บภาษี อันนี้ประเทศไทยควรเก็บภาษีและควรนำภาษีไปใช้กับการ พัฒนาเกษตรอินทรีย์ครับ
ประมงขนาดเล็กเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีนโยบายชัดเจนครับต้องได้รับการช่วยเหลือต้องมีแต้มต่อนะครับนั่นก็คือรูปของเงินกองทุนพัฒนาทรัพยากรชายฝั่งนะครับนี่คือในประเด็นของพรรคที่ชัดเจน
ถามว่าพรรคไหนครับที่จะกล้าออกกฎหมายเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีอัตราก้าวหน้า
ผมอยากให้เกิดเรื่องนี้แล้วเราก็จะทำเรื่องนี้ให้เกิดนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าเรื่องนี้ทำแล้วเนี่ย ให้ที่ดินคายออกมาแล้วกระจาย
การพัฒนาหรือว่าโครงการขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันได้ส่งผลกระทบนะครับได้ละเมิดสิทธิชุมชนได้ไปทำลายฐานทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนที่มีอยู่ ผมจึงมีคำถามว่า แต่ละพรรคเนี่ย จะมีกลไกในการแก้ไขปัญหา ทั้งที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้วนะครับ และก็จะเกิดขึ้นข้างหน้าในอนาคตอย่างไร แนวทางการแก้กฎหมายเนี่ยที่เป็นอุปสรรคเป็นกฎหมายที่ล้าหลังนี่นะครับขัดต่อสิทธิเสรีภาพของชุมชนเนี่ยในการจัดการทรัพยากรตามรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ทั้งวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยในยุคปัจจุบันนี้ท่านมีแนวทางอย่างไรที่แก้ไขปัญหาเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ
โครงการใหญ่ๆทั้งหมดผมจะทำประชาพิจารณ์ให้ คนท้องถิ่นมีส่วนร่วมแล้วผมก็ให้ข้อมูล แล้ว ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิของท้องถิ่นแต่บางเรื่องนะเรียนบางเรื่องนะ
อาจารย์เวลาถามแล้วเนี่ยถึงที่สุดอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ใครฮะอยู่ที่ประชาชนชุมชนหรือว่าอยู่ที่รัฐบาลส่วนกลาง
เขาไม่เห็นด้วย เขาไม่เห็นด้วยก็ คือบางอันผมพูดโดยความตรงไปตรงมานะบางอันมีความจำเป็นเพราะว่าเพื่อคนส่วนใหญ่ในตรงนั้นเนี่ยก็ต้องมีการชดเชย อย่างเต็มที่ที่พอใจอ่ะที่พอใจ ไม่อย่างนั้นมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลย
คนใต้เนี่ยได้พยายามแสดงท่าทีค่อนข้างชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยต่อท่าทีต่อรูปแบบการพัฒนาที่ ภาครัฐพยายามหยิบยื่นให้เนี่ยคนใต้ เขาปฏิเสธนะวันนี้ท่านมีท่าทียังไงนะกับข้อเสนอของคนใต้นะที่วันนี้เราอยากให้มีการยกเลิกเรื่องราวพวกนี้และให้มีการทบทวนตามที่สมัชชาสุขภาพได้มีการเสนอไว้แล้วครับ
นโยบายของพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับต้องพัฒนาศักยภาพพื้นฐานเรื่องแรกก่อนเลยด้านคมนาคมครับด้วยถนนสี่เลนเลียบทะเลอันดามันนั่นประการที่หนึ่งเลยครับ ประการที่สองก็คือสะพานเชื่อมเรียกว่าสะพานเศรษฐกิจเชื่อมสองฝั่งอันดามันกับอ่าวไทยครับ แล้วก็เรื่องที่สามที่สำคัญมากเหมือนกันครับนั่นก็คือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก
คุณวิภูแถลงภาคประชาชนเขากำลังตั้งคำถามกับโครงการเหล่านี้ครับ
นี่โครงการเหล่านี้ครับ
คือจะทำเหรอฮะ
จะทำครับ
อ้าวก็เป็นเรื่องสิครับเชิญฮะอย่างนี้จบไม่ลงแล้วครับรายการครับ
ท่านครับอย่างนี้ฮะ เวลาสั้นกระชับกระชับสั้นๆ
ครับ ครับ
ผมถามทีละพรรคแผนพัฒนาภาคใต้เนี่ยเพื่อไทยก็เป็นต้นคิด ประชาธิปัตย์ก็ทำเฉย สั้นๆก็คือว่าวันนี้ สมัชชาสุขภาพงานวิจัยต่างๆที่ออกมาเขาต้องการ3อย่างครับคนใต้ 1. ต้องการเกษตรที่ยั่งยืน 2. ต้องการการท่องเที่ยว 3. ถ้าจะมีอุตสาหกรรม ขอเป็นอุตสาหกรรมที่สะอาด
กลับ
ไม่ใช่มาบตาพุธ2ฉะนั้นผมอยากให้พรรคการเมืองเนี่ยตอบสั้นๆพอครับว่าวันนี้คนใต้ไม่ต้องการแผนพัฒนาภาคใต้ที่ทำลายคนใต้ถามสั้นๆทั้ง4พรรคว่าจะเลิกหรือไม่เลิกสั้นๆครับ
ถ้าท่านเป็นรัฐบาลปัญหาอย่างมาบตาพุธท่านคิดว่าท่านจะแก้อย่างไรในเชิงหลักการให้เบ็ดเสร็จ แล้วก็สามารถตอบโจทย์ปัญหาของประชาชนได้
อุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่ควรจะอยู่ ภาคกลางเพราะภาคกลางเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยควรจะไปอยู่ริมชายแดนครับ ให้ไกลที่สุดแล้วก็ได้ใช้แรงงานต่างประเทศด้วย
การบริหารจัดการจากการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่รัฐเพียงอย่างเดียว ไม่ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ยั่งยืน เพราะฉะนั้นข้อเสนอของเราก็คือว่าอยากให้พรรคการเมืองมีนโยบาย กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นให้จังหวัดจัดการตนเองและจะต้องดูแลและสนับสนุน โดยเฉพาะด้านงบประมาณ ทุกวันนี้เราจัดเก็บภาษีส่งให้รัฐส่วนกลาง 100% แบ่งคืนมาให้ท้องถิ่น 30% เราอยากจะให้กลับข้างครับ จัดสรรมาให้ท้องถิ่นให้จังหวัด 70% ครับ แล้วเราจะมีกำลังมากพอที่จะดูแล ป้องกันแก้ไขปัญหา
เราเชื่อเรื่องนี้ว่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมว่าการให้กระจายอำนาจเนี่ยเราเริ่มทำนะครับเหมือนที่บอกว่าเราเริ่มจะให้เรื่องงบประมาณเหมือนกันเราก็จะเริ่มที่จะว่าอบต.ตรงไหนต่ำกว่า10ล้านเราก็ให้10ล้านนะครับเอาไหนเกินกว่า10ล้านแล้วเราก็จะให้20ล้านเลยเพื่อให้งบประมาณนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่จะคือพอมีเงินเนี่ยมันก็มีการมีสิทธิ์ในการทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ผมอยากเห็นภาพว่าเราจะมีการเลือกตั้ง ในทุกส่วนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยคงจะต้องดูไปแต่นี่คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับ
เรื่องการปรับโครงสร้างกทมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันแก่เกินไปแล้ว
มันมีอยู่ประเด็นที่ถามไปแต่ยังไม่ชัดเจน คือกระบวนการการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ในเชิงของการพัฒนา
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ผมจะกลับไปบอกพรรคผมและพรรคพวกผมที่เป็นสสอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตที่เป็นสกสขอยู่ในอนาคตที่อยู่ปัจจุบันและในอนาคตว่าต่อไปจะทำโครงการอะไรก็ตามในกทม ไปถามชาวบ้านเขาให้มากที่เท่าที่ทำได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับพรรคมารับทราบที่หลังว่าคุณไม่ได้ถามหรือเอาข้อมูลผิดๆมาอยู่พรรคไล่ออกลูกเดียวครับ
อันนี้เป็นสัญญาประชาคมหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับนี่รองหัวหน้าพรรคพูดนะ
ครับเอากล้องจับหน้ารองหัวหน้าพรรคไว้นะฮะ
แล้วผมพูดเนี่ยผมทำจริงๆนะครับผมจะไม่พูดในการประชุมครั้ง
ครับ
การกระจายอำนาจนั้นเป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศไทย รวมทั้งปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยด้วย
ค่ะ
ผมอยากถามพรรคของท่านนั้น มีนโยบายให้คนทั้งประเทศได้เข้าใจ หรือยอมรับกับแนวคิดการกระจายอำนาจสู่รูปแบบการปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษ
ตรงนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประกาศเป็นนโยบาย ว่าจะต้องจัดการในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้ด้วยเขตการปกครองพิเศษ
จริงๆแล้วเรามองว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาที่สุดแล้วเนี่ย มันก็คือการกระจายอำนาจ ไม่ใช่ปัญหาที่ดินเกิดที่นี่แต่ว่าคนสั่งแก้อยู่กระทรวงมหาดไทยอยู่กรมที่ดินที่กรุงเทพมันไม่ใช่เลยฮะเพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจเนี่ยก็คือว่า ทำยังไงจะให้ชุมชนได้มีสิทธิ์ ในการกำหนดกลับอย่างเช่นการศึกษาการเกษตร การใช้ทรัพยากรในชุมชนด้วย การออกกฎหมายในชุมชนในจังหวัดด้วยนะครับอันนี้คือส่วนร่วมที่ชุมชนจะได้มีจริงจากการที่ลดทอนอำนาจส่วนภูมิภาคออกไปแล้วก็ให้เหลือระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็คือแนวทางที่เราหมายถึงการกระจายอำนาจ
มีประชาชนอีกหลายแสนคนเฝ้าติดตามแสดงออกทางสื่อต่างๆเพื่อร่วมพลังผลักดันวาระประชาชนต่อผู้บริหารประเทศและสมาชิกรัฐสภาอย่างหนักแน่นพร้อมเพรียงกัน พร้อมกันนี้ภาคส่วนต่างๆได้เตรียมติดตามผลักดันข้อเสนอของประชาชนภายหลังการเลือกตั้ง เพื่อไม่ให้เกิดการเพิกเฉยละเลย หรือผิดคำมั่นสัญญา ซึ่งพรรคการเมืองได้ให้ไว้ต่อประชาชนอีกต่อไป
พรรคเพื่อไทยนั้นยืนยันที่จะทำนโยบายทุกนโยบายที่ได้มีการเรียนเสนอกับพี่น้องประชาชนนั้น อย่างเต็มที่
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ยื่นแนบขอให้สำนักปลัดกองนะคะก็ได้มีการสรุปประเด็นและอยากของศูนย์
คุณได้อำนาจนี้มาเนี่ยเหมือนกับคุณขี่ม้าพยศ นาลีขี่ม้าพยศ นะครับ
แม้การเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นแต่ภาคประชาชนยังคงติดตามนโยบายอย่างใกล้ชิด ทั้งนโยบายแรงงาน กระจายอำนาจ และสวัสดิการ ปฏิรูปที่ดินและการจัดสรรทรัพยากร
จะทำอย่างไรกับพี่น้องภาคการเกษตร
ครบรอบ1 เดือนหลังการเลือกตั้งประชาชนกลับมารวมตัวอีกครั้งในวันที่ 3 สิงหาคมเพื่อกำหนดแนวทางการติดตามนโยบายของรัฐบาลที่ภาคประชาชนได้เสนอไว้
แปลว่าอะไรเราวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์กัน
ชาวบ้านจากภาคเหนือและภาคอีสานเดินทางจากบ้านเกิดเพื่อติดตามนโยบายการปฏิรูปที่ดินซึ่งประชาชนได้ผลักดันมาหลายรัฐบาลจนกระทั่งเกิดความคืบหน้าในรัฐบาลที่แล้ว ประชาชนที่รวมตัวกันเป็นเครือข่าย 145 องค์กร รวมตัวกันผลักดันนโยบายของพวกเขาอีกครั้งกลางกรุงเทพมหานครในวันที่ 6 สิงหาคม
จะต้องให้คำตอบที่ชัดเจน
ประชาชนหลายกลุ่มพยายามเคลื่อนไหวในช่วงก่อนการแถลงนโยบายโดยมีความหวังว่าความต้องการของพวกเขาจะถูกส่งไปถึงรัฐบาล หวังว่าเสียงของพวกเขาจะยังคงเป็นเสียงที่ถูกนับหลังการเลือกตั้ง
ไม่เอานโยบายทำลายธรรมชาติของภาคใต้ ปฏิบัติการ
การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจึงนับเป็นวันสำคัญที่เหมือนการเฉลยคำตอบของรัฐบาล
รัฐบาลขอให้ความเชื่อมั่นต่อรัฐสภาว่า รัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีประสิทธิภาพ มีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อที่ว่า
ประชาชนเฝ้าติดตามการแถลงนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยความตั้งใจ พวกเขารู้สึกยินดีที่พบว่าข้อเสนอหลายเรื่องที่ได้ผลักดันไว้ถูกนำไปบรรจุไว้ในคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเช่นนโยบายด้านการศึกษาที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาท้องถิ่นการจัดให้ครูดีมีเพียงพอกับทุกห้องเรียนและการสร้างการกระจายโอกาสทางการศึกษา แต่ภาคประชาชนก็ยังมีความกังวลว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้หากไม่เปิดโอกาสให้ภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วม
ตลอดเวลาที่ภาคประชาชนพยายามนำเสนอประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษาเนี่ยค่ะพอได้ฟังที่นายกรัฐมนตรีแถลงแล้วเนี่ย มีความเหมือนแตกต่างหรือสอดคล้องกันยังไงบ้างคะ
ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับน่าสนับสนุนอยู่หลายประเด็นเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือว่า มันจะแตกต่างจากนโยบาย พรรคอื่นๆที่ผ่านมา รัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมายังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากพอแถลงนโยบายเสร็จก็ไปร่าง กฎกระทรวงไปร่างหลักสูตรเหมือนการศึกษาเนี่ยใช่ครับก็ไปร่างหลักสูตรการเรียนการสอนกัน ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า นโยบายที่ดีในการแถลงวันนี้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นจริง หรือประเด็น เรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าสนับสนุนอย่างเช่นเรื่องแท็บเล็ตเนี่ยครับ แต่ผมว่ายังไม่ใช่ประเด็นเร่งด่วน ประเด็นเร่งด่วนเนี่ยก็คือว่าเราจะจัดการเรียนการสอน ให้มันมีคุณภาพยังไง เพราะว่าโรงเรียนที่ล้าหลังที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเยอะแยะมากมาย เป็นหมื่นโรงเรียน ซึ่งเราจะทำความเท่าเทียมตรงเนี้ยให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แท็บเล็ตเนี่ยอาจจะ เดี๋ยวก่อนก็ได้
สำหรับนโยบายด้านที่ดินได้ระบุถึงการกระจายสิทธิการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนเหมือนกับที่ประชาชนได้พยายามเสนอ แต่ข้อเสนอของภาคประชาชนที่พยายามผลักดันเรื่องโฉนดชุมชนมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วกลับไม่ปรากฏอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาล
จริงๆแล้วธนาคารที่ดินเนี่ยมันมียกร่างกฤษฎีกาแล้วเพียงแค่รอประกาศใช้สร้างกลไกแล้วก็เดินหน้าต่อได้เลยตอนนี้มีพระราชกฤษฎีกาเรื่องธนาคารที่ดินแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้บรรจุไปคิดว่า เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้เรื่องมาตรการทางภาษีมาเพื่อให้นำไปสู่การกระจายการถือครองที่ดินนี่ก็ถูกบรรจุเอาไว้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่าอยาก ในนั้นเขาก็ไม่ได้พูดชัดนะว่าใช้เพียงแค่ว่าใช้มาตรการทางภาษี เราเสนอให้ใช้มาตรการทางภาษีในอัตราก้าวหน้าเราระบุชัดนะฮะว่าอัตราก้าวหน้าแต่เขาก็เขียนอันนี้ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคงต้องมีการทำงานร่วมกันต่อไปที่จริงเรื่องพวกนี้นี่มันเป็นเรื่องที่รัฐเคยทำกับประชาชนเป็นข้อตกลงที่รัฐบาลได้ทำกับประชาชนเอาไว้ อยากยกตัวอย่างว่า รัฐบาลถ้าทำก็ตกลงไว้กับต่างประเทศหรือทำไว้กับกลุ่มบริษัทเนี่ยรัฐบาลใหม่มาก็ต้องรับผิดชอบต่อศาลต่อเลยไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมฮะ ไอ้นี้กรณีที่รัฐบาลทำกับประชาชนและเป็นข้อเรียกร้องของประชาชนและทำตกลงเนี่ยผมอยากให้ศาลต่อเลยจะเหมือนกับว่าเป็นพันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับภาคเอกชนหรือต่างประเทศ อยากให้มีวัฒนธรรมและใช่อย่างนั้นไม่อยากให้ไปเริ่มต้นใหม่ อย่าเพ่งติดแค่วาทะ หรือว่าอยากให้ใช้ระเบียบประกาศคำสั่งนั้นเดินหน้าต่อเลย
ให้เห็นว่าเราพี่น้อง
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างที่ชาวบ้านภาคใต้ได้รวมตัวกันเพื่อให้รัฐบาลทบทวนแผนพัฒนาภาคใต้ให้เหมาะสมก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่รัฐบาลประกาศเดินหน้าแม้จะตรงกันข้ามกับความต้องการของคนในพื้นที่ก็ตาม
เป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นของภาคประชาชนเรามีนโยบายอย่างไร
ถ้าลองยกตัวอย่างในส่วนที่ทางรัฐบาลได้แถลงนโยบายวันนี้เองเนี่ยก็พบชัดเจนนะว่าในส่วนที่เราเสนอเนี่ย แม้จะมีคำบางคำที่สะท้อนให้เห็นว่าอยากจะสนับสนุนเช่นเรื่องการท่องเที่ยว เป็นต้นนะฮะแต่ว่าหลายพื้นที่เราพบการยืนยันชัดเจนว่าเขาจะดำเนิน นโยบายที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งใหม่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเรื่องสะพานเศรษฐกิจ ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน แล้วก็ชัดเจนไปอีกว่าทำไปเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้น เขามีความขัดแย้งกันเองในนโยบายคือด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่อีกด้านหนึ่งก็จะทำอุตสาหกรรม สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่านโยบายรัฐบาลที่พูดได้ชัดเจนว่าต่อไปนี้การกำหนดนโยบายจะไม่เป็นลักษณะของการ top down สั่งการจากข้างบนลงข้างล่าง แต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายที่เขากำหนดแล้วและอยากจะมาทำ แต่สิ่งที่เราเสนอคือ กรุณานำเอานโยบายที่ภาคประชาชนเสนอเนี่ย ไปวิเคราะห์แล้วก็ทำให้มันเป็นนโยบายของประเทศ แก้ปัญหาของประเทศ ฉะนั้นเองเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาว่าในที่สุดเขาก็ กำหนด สิ่งที่เราไม่ต้องการออกมา ก็อย่างนั้น
แม้วันนี้การแถลงนโยบายของรัฐบาลจะถูกมองว่าเป็นเพียงพิธีกรรมของการเมืองในรัฐสภา แต่สิ่งหนึ่งที่ภาคประชาชนได้รับ คือทิศทางการดำเนินงานของรัฐบาลหลังจากนี้ ที่พวกเขาต้องกำหนดแนวทางการติดตามอย่างต่อเนื่อง